อยากจะกลับเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของเราแต่จำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ครูหนึ่งจะพาเช็คทั้งหมดเลย จนกลับเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของเราได้ วิธีนี้เป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุด เราไปดูวิธีกันเลยครับเนี่ยครับสำหรับใครที่จำ username ก็ไม่ได้จำรหัสผ่านก็ไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานบนแอป Facebook ได้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีที่เราจะไปค้นหา username และ password ของเรากันเลยครับ ซึ่งวิธีต่างๆ เหล่านี้จะเป็นวิธีเริ่มจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย มันเป็น username อะไร password อะไร แนะนำเพิ่มเติมให้นิดนึง ถ้าใครมีมือถือเครื่องเก่าที่เคยล็อกอินเข้าสู่ระบบ Facebook ตัวนี้ได้อยู่ แนะนำให้เอามาแล้วก็มาทำการค้นหาเครื่องนั้นๆ ที่เคยเข้าสู่ Facebook แล้วก็เบอร์โทรที่เคยผูกไว้ อีเมลที่เคยผูกไว้ รวมถึงสัญญาณ Wi-Fi หรือเน็ตจากซิมการ์ดอันไหนที่เราเคยเข้าสู่ระบบ Facebook อันนั้น ก็ควรที่จะเอามาทำการประกอบในการกู้ในครั้งนี้ด้วย เมื่อทราบตามนี้แล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยครับ ในหน้า Facebook ตัวนี้ครับ เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลย เราต้องไปสืบค้นหาก่อน วิธีการสืบค้นหาให้ทำตามนี้ เราจะไม่เข้าไปที่ตัวแอป Facebook จะให้เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ในมือถือของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสะดวกเว็บเบราว์เซอร์ไหนก็เข้าตามนั้นได้เลย ในที่นี้ครูหนึ่งจะเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome แตะเข้าไปที่ Google Chrome ครับ หน้าตาเขาจะอยู่ในเว็บอะไรก็ตาม เราไม่ต้องไปสนใจ ให้ท่านผู้ชมแตะในช่องค้นหาตรงนี้แถบด้านบนเนี่ย แตะลงไปครับ แล้วพิมพ์ลงไปตามนี้เลย Facebook forgot password พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Facebook forgot password มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราเลื่อนไปครับ ไปคำว่า forgot password cannot log in Facebook เมื่อได้แบบนี้แล้วกดเข้าไปเลยครับ ในหน้านี้ถ้าท่านผู้ชมรู้และจำได้ว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมที่ผูกหรือเชื่อมโยงกับ Facebook ของท่านผู้ชมอยู่นั้น เบอร์โทรศัพท์อะไรก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยครับ ตรงนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้เลยว่าเป็นเบอร์โทรอะไร ให้ท่านผู้ชมมาแตะตรงนี้ครับคำว่า search by your email address or name ตัวนี้ครับ แถบด้านล่างเห็นไหมครับ แตะลงไปครับ ตรงนี้เขาใช้เราใส่อีเมลที่เคยเชื่อมโยงกับ Facebook ครับ ถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้เหมือนกันอีกนะครับ หรือไม่เคยรู้เลยว่าอีเมลอะไรกันแน่ อีกวิธีหนึ่งให้ท่านผู้ชมพิมพ์ชื่อลงไปครับ Facebook ของท่านผู้ชมชื่ออะไรครับ ในที่นี้เราต้องจำได้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราเคยตั้งชื่อไว้ว่าอะไร เราก็พิมพ์ลงไป เราก็เอาชื่อมากรอกใส่ตรงนี้ได้เลย ชื่อเว้นวรรคแล้วก็นามสกุล เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็มากด Search เขาจะทำการ list รายชื่อ Facebook ทั้งหมดเลยที่เป็นชื่อนี้ ถ้าเกิดว่าบังเอิญชื่อของเราเนี่ยมันไปตรงกับ Facebook อื่น ๆ ที่คนอื่น ๆ ตั้งไว้เป็นชื่อเดียวกันกับเรา มันก็จะโชว์ให้เห็นแบบนี้โหเยอะเลยนะครับ เยอะเลย วิธีให้เราไปเลือกหน้าโปรไฟล์ของเรา หน้าโปรไฟล์ของเราล่าสุดเนี่ยที่เราเคยตั้งไว้เนี่ยเป็นหน้าไหน เราก็ไปเลือกหาเลยครับอ่าในที่นี้ครูหนึ่งเป็นหน้านี้กดไปเลยครับทีนี้เราก็ได้ username มาแล้วก็คือชื่อ Facebook ของเราได้มาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่จำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ตอนนี้เราได้ชื่อมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตามล่า password ก็คือรหัสเข้า Facebook ของเรา ว่าเป็นรหัสอะไร ในขั้นตอนนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ password เราก็ไม่รู้ว่า password อะไร ให้เรามากดตรงนี้ Try another way ตัวเนี้ยเขาก็จะบอกใบ้มาเลยครับว่า อีเมลตัวนี้เบอร์โทรตัวนี้ทีนี้เนี่ยเราจะต้องรู้แล้วครับว่าอีเมลของเรา มันคืออะไร ให้ท่านผู้ชมจดไว้เลยครับ แต่มันจะมีจุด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 ดอกจันไว้เห็นไหมครับ แต่ว่าเขาบอกใบ้ตัวหน้ากับตัวหลังให้เราเห็นไหมครับ รวมถึงเบอร์โทรด้วยเห็นไหมครับ เขาบอกใบ้มา ท่านผู้ชมก็พิจารณากันดูไอ้เจ้าตัวอีเมลเนี่ยเราเคยใช้งานอยู่ในอุปกรณ์เครื่องไหน ท่านผู้ชมก็ไปตามหา แล้วก็เบอร์โทรตัวนี้ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า เราก็มาติ๊กที่เบอร์โทรแบบนี้ แล้วเรากด continue เขาจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรนั้นเป็นรหัส หก ตัว ที่เรียกว่ารหัส โอ ที พี รหัส โอ ที พี พอถูกส่งไปที่เบอร์โทรปุ๊บ เราก็เอารหัสนั้นมายืนยันในนี้ พอยืนยันเสร็จเขาจะให้เราใส่ password ใหม่ได้เลย ในที่นี้ครูหนึ่งสมมติเหตุการณ์ว่าเบอร์โทรตัวเนี้ยไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็คือถูกตัดไปแล้วหายไปแล้ว ดังนั้นก็มาติ๊กที่ Gmail วิธีการที่จะตามหาอีเมลตัวนี้เดี๋ยวครูหนึ่งพาไปตามหากัน เราจดตรงนี้ไว้ก่อนถึงมันจะเป็นดอกจันก็ตาม เราก็จดเอาไว้ แล้วหลังจากนี้เนี่ยกดปุ่ม Home มา เราก็จะไปตามหาอีเมลกัน ให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือ เลื่อนขึ้นไป ไปหาคำว่า Google นี่ Google กดเข้าไปที่ Google มาดูตรงอีเมลว่ามันตรงกับสิ่งที่เขาบอกใบ้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงแต่มันมีลูกศรชี้อย่างนี้นะครับ ให้แตะไป มันก็จะโชว์อีเมลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนี้ เราก็มาไล่ดูไอตัวบอกใบ้เนี่ยก็เอามาเทียบ เราเจอของเราแล้วเราก็แตะเลือกเลย มันก็จะมาโชว์ตัวบนแบบนี้ จริงๆแล้วพอเราได้เมลปุ๊บเราก็เข้าไปกดขอ password ใหม่ได้เลย เลือกที่อีเมลเสร็จแล้วก็กด continue เดี๋ยวเขาจะส่ง โอ ที พี ไปที่เมลตัวนั้น แต่ในที่นี้เรายังไม่ต้องไปทำการเปลี่ยน password คือเราจะไปเอารหัสเลย วิธีการเอารหัสอ่าเดี๋ยวกดกลับไปอีกทีหนึ่งให้เราไปที่จัดการบัญชี Google เพื่อเข้าไปดู password อะไร แล้วเลื่อนไปตรงแถบตรงนี้ครับ เลื่อนไป เลื่อนมาที่ความปลอดภัย เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปครับ เราจะมาเจอคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านตรงนี้ครับ แตะเข้าไปเลยครับ แล้วเราจะเห็น facebook dot com ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ซึ่งของครูหนึ่งเนี่ยมันจะระบุไว้ว่ามีทั้งหมด สี่ บัญชีเลยนะครับ ที่มันถูกเก็บรหัสตัวนี้ไว้นะครับ เราแตะไปเลยครับ ถ้าเขาให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอเราก็ใส่ลงไปครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งตั้งเป็นสแกนนิ้วมือไว้ก็สแกนลงไป เขาโชว์ให้เห็นเลย เราจะมี Facebook กี่บัญชีก็โชว์ให้เราเห็นเลย ทีนี้มันจะโชว์เป็น password เป็นจุดๆๆๆเห็นไหมครับ จุดๆๆๆอย่างนี้ เราก็มากดที่ดวงตาครับ อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งเอาตัวที่ครูหนึ่งนั่นเลย ก็คือตัวนี้กดที่ดวงตา ได้แล้ว ตอนนี้เราได้รหัสแล้ว ก็คือรหัสตัวนี้เลย เราก็เอารหัสตัวนี้เอาไปกรอกใส่เข้า Facebook เราได้เลย กรอกยังไง อ่าเดี๋ยวคุณหนึ่งบอกให้สำหรับใครที่เข้ามาแล้วไม่มีรอในช่วงถัดไป เดี๋ยวคุณหนึ่งสอนต่อในคลิปนี้คลิปเดียวเลยทั้งหมดเลย อ่ะ เมื่อเราได้ปุ๊บเราก็จด จดไว้เสร็จเราก็กด กลับไปที่หน้านี้หน้าเดิม แล้วเราก็กด ตัวนี้ครับ ย้อนกลับไปที่เขาให้เราใส่ password ครับ กดย้อนกลับไปก่อนอ่ะ เราก็เอา password เนี่ยมากรอกใส่ตรงนี้เลยครับ พอกรอกใส่เสร็จปุ๊บเราก็กด login อันนี้จบในขั้นตอนแรกแล้วครับสำหรับใครที่เข้าไปเจอ password แล้วก็เอามากรอกใส่ตรงนี้แล้วกด login เข้าไปเลยแค่นี้เอง ตอนนี้ครูหนึ่งพาพวกเราเสร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ กรณีสำหรับคนที่ login เข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็น password เก่า มันไม่มีการอัปเดตข้อมูลในเมลของเรา ดังนั้นเรามาทำในขั้นตอนต่อไปนี้ที่ครูหนึ่งจะมาแนะนำได้เลย ก็ให้เราไปกดที่ Try Another Way ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกอย่างที่ครูหนึ่งบอก ในที่นี้เรารู้แล้ว Gmail ของเราคืออะไร ดังนั้นกดกลับไปอีกทีหนึ่งครับ กดกลับไปอีกทีหนึ่ง ที่หน้านี้ เอาอีเมลตัวนี้ไปกรอกใส่ที่ แอป Gmail ใครยังไม่มีแอป Gmail ก็ไปโหลดก่อนอ่ะกดปุ่ม Home ไปเลย กดปุ่ม Home แล้วให้เราไปทำการโหลดแอป Gmail ตัวนี้ ไปที่ Play Store ก็ได้หรือไปที่ App Store ก็ได้พิมพ์คำว่า Gmail แบบนี้ เราก็แตะเข้าไปที่ Gmail ตัวนี้ แล้วก็มาที่มุมขวาบน และให้นำเอาอีเมลของเราที่มุมขวาเห็นไหมครับ เป็นเมลตรงกับที่มันเชื่อมโยงกับตัว Facebook ตัวนี้แล้ว ถ้าเชื่อมโยงตรงกันแล้ว ให้ทุกท่านมาทำในขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลย ติ๊กตัวนี้ที่เมล ติ๊กเสร็จปุ๊บกด continue ตอนนี้เขาจะส่งเลข โอ ที พี หก ตัวไปที่เมลตัวนั้นแล้ว หลังจากนี้เราก็กดย้อนกลับไปไปที่เมล ถ้าเราเปิดแอปเมลตัวนี้คาไว้แบบนี้ปัดสักหนึ่งรอบให้มันอัปเดตหน่อย นี่ เขาจะมีข้อความจาก Facebook บอกว่าส่งรหัสมาให้เรา คือรหัสกู้คืนบัญชี Facebook เห็นไหมครับ เราก็รหัสตัวนี้ครับแตะเข้าไปข้างในก็ได้ เขาจะบอกรหัสเรามาเลย เรารหัสตัวนี้ รหัสตัวนี้คือใช้ครั้งเดียวแล้วลืมมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจ อันนี้เขาเรียกว่ารหัส โอ ที พี คือรหัสยืนยันเข้าสู่ระบบ เราก็เอารหัสตัวนี้ รหัสแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็กดย้อนกลับไป พอกรอกเสร็จกด continue เขาจะให้เราใส่ password ใหม่เลย โดยเราไม่ต้องไปสนใจเลยว่า password เก่ามันจะเป็นเลขอะไรยังไง ให้กรอกใส่ลงไปเลย อ่ะ ในนี้นี้เราก็ตั้งลงไปเลยครับ ตัวอักษรนำหน้าเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ แล้วก็ผสมด้วยตัวเลขอักขระอะไรเงี้ยครับ เราก็ตั้งเองได้เลยครับ เมื่อกรอกใส่เสร็จกด next เข้าได้เลยไหมครับ แค่นี้เราก็สามารถเข้า Facebook ตรงนี้ของเราได้แล้ว แค่นี้เอง พอหลังจากนี้แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะเอา username password เนี่ยไปใส่ใน Facebook หลักเรายังไง ก็ง่ายๆครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นอยู่แล้วอ่ะกดย้อนกลับไป ย้อนกลับไปที่ตัวการตั้งค่าของเราครับอ่ะสแกนต่อ เราก็จะเห็นว่า username อะไร แล้วก็ password ตัวใหม่ของเราไปกรอกใส่ที่ตัวแอป Facebook พอหลังจากที่เราเข้าผ่าน Google Chrome ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นตัว Facebook เนี่ยด้วยตัวแอปพลิเคชัน Facebook ก็ให้มาดูตรงนี้ก่อน ให้มาดูตรงนี้ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ไปที่ Play Store เพราะมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่สามารถกลับเข้าที่ตัวแอป Facebook ได้ พอมาที่ Play Store เสร็จมาแตะตรงนี้ครับ วงกลม ๆ มุมขวาบน ให้มาเลือกที่บัญชีตัวนี้ บัญชีตัวนี้จะต้องเป็นบัญชีที่ตรงกันกับ Facebook ก็คือตัวนี้เลือกให้ตรง หรือถ้าไม่ตรงเนี่ยเราก็ไปกรอกใส่ ถ้าเกิดว่าของใครนะครับไม่มีใน list รายการแบบของครูหนึ่งแบบนี้ ก็ไปกดตรงนี้ครับ เพิ่มบัญชีอื่น กดเพิ่มเข้าไปแล้วก็เอาอีเมลที่ครูหนึ่งให้พวกเราไปหามาเอามากรอกใส่ซะ พอกรอกใส่เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตัวบนแบบนี้ ตัวบนแบบนี้ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ รูปสัญลักษณ์โปรไฟล์อักษรตัวแรกของมัน ซึ่งถ้าบางคนเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาก็เป็นรูปนั้น เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็มาแตะที่ตรงนี้ แล้วพิมพ์ลงไปครับว่า Facebook Facebook แล้วก็กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด หลังจากนี้แล้วเราก็ใส่ลงไป เขาบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมล เราก็ใส่อีเมลที่ครูหนึ่งพาพวกเราไปดูครับ ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านใหม่ของเราลงไป เมื่อเรากรอกใส่ username password ใหม่ของเราเสร็จ กดเข้าสู่ระบบ กดอนุญาต กดขณะใช้แอป กดบันทึกไว้ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ อันนี้คือเข้าผ่านตัวแอป Facebook อ่า เอาให้ดูครับ อันนี้ตัวแอป Facebook กดเข้าไป ตอนนี้เราก็ใช้งานได้ตามปกติของเราแล้ว เอาวิธีต่างๆนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของ Facebook ให้ไปติดตามดูได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี เลือกหมวดหมู่ playlist ที่เขียนว่า Facebook ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ